สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ จากงานล่าสุดที่ผ่านมา ผมว่ามีหลายท่านได้ไปชม งานนี้นะครับ ซึ่งเป็นงานคอนเสิร์ตล่าสุด FC แฟนคลับ ชาวเพชรบุรี และในพื้นที่ใกล้เคียง ก็ต่างตามไปให้กำลังใจลูกสาว เต็มทุกพื้นที่ลานวัดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะด้วยความรักและความเมตตาจาก FC แฟนคลับหลายท่าน ที่ช่วยกันสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ และเมื่อรู้ว่าลูกสาวมาทำการแสดงก็ต้องรีบไปจับจองสำหรับที่นั่งด้านหน้าเวที โดยทันทีนะครับ และสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาลานวัดแตกอีกแล้วนะครับ พื้นที่ไม่พอสำหรับชมคอนเสิร์ตของลูกสาว โดยจากภาพนี้นะครับ ที่ FC แฟนคลับของลูกสาวต้นข้าว ยืนรอเป็นแถว บนศาลา ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หลายท่านต่างได้เห็นแล้ว ก็รู้สึกอัศจรรย์ ซึ่งภาพนี้ได้เกิดขึ้นที่วัดบุญทวี จังหวัดเพชรบุรี ต้นข้าวกับวงศรสุพรรณโชว์ และมีบางท่านบอกว่าเดินทางไกลมาจากภาคใต้ เพื่อมาชมงานนี้ก็มีนะครับ ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และไม่คิดเลยนะครับว่า FC แฟนคลับจากภาคใต้ของลูกสาวจะเยอะขนาดนี้ และพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า FC แฟนคลับ มีทุกจังหวัดของเมืองไทย และการโชว์ของลูกสาวต้นข้าวเมื่อคืน ก็มีโชว์พิเศษมากมาย และซึ่งได้นำบทเพลงอันไพเราะของพ่อครู ศรเพชรศรสุพรรณรักมา 5 ปี เพลงเพราะๆมาฝาก FC แฟนคลับ และโดนใจ FC แฟนคลับ ด้านหน้าเวที และรับชมอยู่ทางบ้านมากเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นการปลุกตำนานเพลงของพ่อครูที่หลายท่านนะครับ ต่างเรียกร้อง และอยากจะฟังกันมากเลยทีเดียว และอีกอย่างก็คือ ภาพที่ FC แฟนคลับ ได้มอบมาลัยชุดใหญ่ ซึ่งเป็นร่มที่ทำมาจากเงินสดและสวยมากๆ มาลัยคล้องคอลูกสาวก็ไม่ธรรมดา ปังสุดๆสำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมา สำหรับหลายท่านที่ได้เห็นภาพดังกล่าวก็ต่างดีใจกับลูกสาว เพราะความรักจากแฟนๆที่มอบให้ เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ และประทับใจมากที่สุดสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา ผมว่าเป็นอีกครั้งของวงการเพลงลูกทุ่งไทย ที่ลูกสาวต้นข้าวสามารถเป็นขวัญใจของ FC แฟนคลับ ในยุค 80 ถึง 90 รุ่นพ่อพ่อแม่แม่ ที่ครองใจไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เมื่อเราได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ต่างนึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์โดยทันทีนะครับ ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่า ได้ถือกำเนิดธิดาลูกทุ่งไทยคนใหม่อีกครั้ง หลังจากที่หลายท่านต่างเฝ้ารอมานาน และลูกสาวต้นข้าวคือคนที่มาพลิกวงการเพลงลูกทุ่งอีกครั้ง ซึ่งมี FC แฟนคลับที่รับชมอยู่ทางบ้าน และอยู่ต่างประเทศก็มีนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา และลูกสาวต้นข้าวไม่ใช่แค่ดังในประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งจะมี FC แฟนคลับที่รับชมอยู่ต่างประเทศก็มีนะครับ และในนาทีนี้เป็นใครๆซึ่งใครในตอนนี้ก็ต้องหลงรักลูกสาวต้นข้าวมากที่สุดในตอนนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีอีกหลายๆท่านได้มีโอกาสเข้าชมในการถ่ายทำคอนเสิร์ตของลูกสาวก่อนใครก็ถือว่าเป็นรอบพิเศษ ที่จะได้รับชมก่อนใครก็จะเป็นรอบในการเข้าชมการถ่ายทำจริงสถานที่จริงทั้งหมดบรรยากาศจริงติดขอบเวทีทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสีและเสียงอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานโชว์แบบที่ว่า FC แฟนคลับจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนโดยล่าสุดนะครับทางเพจดราม่าไทย ได้ให้ FC แฟนคลับส่งข้อความและความคิดเห็น ว่าพ่อพ่อแม่แม่อยากฟังลูกสาวต้นข้าวร้องเพลงอะไร และเพียงตั้งคำถามไปได้ไม่นานนะครับ FC แฟนคลับก็ต่างเข้ามาตอบโดยทันทีเพลงแรกก็คือไม้ขันหมาก แก้วรอพี่รักมา5 ปี รอยแผลเป็น อีสาวทรานซิสเตอร์สาวอีสานรอรักสุดท้ายที่กรุงเทพเกลียดห้องเบอร์5สาวรำวง อยากฟังซ้ำขอบคุณแฟนเพลงพิษรักพิษณุโลกสาวงามเมืองพิจิตรรักน้องพรเป็นต้นนะครับ และนี่ก็คือเพลงที่ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับต่างขอกันเข้ามาเยอะมากๆแต่สำหรับบนเวทีการถ่ายทำก็ยังไม่ทราบว่าลูกสาวจะร้องเพลงอะไรนะครับ หรือคุณผู้ชมทางบ้านอยากรับฟังเพลงอะไรสำหรับการโชว์ในครั้งนี้ในคอนเสิร์ตต้นข้าว Exclusive Concert ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ และในความคิดเห็นของแอดเอง หากเป็นไปได้นะครับก็อยากฟังทุกเพลง เพราะทุกเพลงที่กล่าวมามีแต่เพลงเพราะๆและสำหรับการโชว์ในครั้งนี้ จะใช้เวลาประมาณเท่าใดนั้น ซึ่งยังไม่ทราบแน่นอนนะครับเอาเป็นว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนซึ่งล่าสุดที่ผ่านมาได้เผยข้อมูลจากทีม backup วงคาราไมแบนด์กาญจนบุรีซึ่งได้เผยข้อมูลว่าลุยบันทึกเทปอัดรายการ #ต้นข้าว #Exclusive Concert พ่อพ่อแม่แม่บัตร VIP พบกันนะครับ และนี่ก็คือการเผยข้อมูลจากทีม backup สุดยอดฝีมือที่หลายท่านต่างกล่าวขานสำหรับฝีมือในการบรรเลงดนตรี และถ้าหากเล่นคู่กับน้องต้นข้าวแล้ว คือเล่นได้ดีและสุดยอดมากๆและผมว่างานนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทีม backup ได้ออกมาเผยว่า งานนี้มีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับ คือการันตีจากวงคลามายแบนด์และไม่อยากให้ FC แฟนคลับพลาดคอนเสิร์ตของลูกสาวในครั้งนี้ คอนเสิร์ตสุดพิเศษที่ตั้งใจจัดเต็มเพื่อพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่าน โดยเฉพาะนะครับ และยังทันนะครับสำหรับการซื้อบัตรออนไลน์ในราคา 250 บาท และข่าวดีก็คือ มีราคาสุดพิเศษ ถ้าหากซื้อก่อนในวันที่ 31 สิงหาคม ก็จะลดเหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น และพรุ่งนี้คือวันสุดท้าย รีบเลยนะครับคุณผู้ชม ในราคา 199 บาทเท่านั้น ซึ่งสามารถเข้าไปดูข้อมูลในการซื้อบัตรออนไลน์ บนเว็บไซต์ www.dramathai.com ได้เลยนะครับ และต่อมานะครับ โดยล่าสุดที่ผ่านมาได้เผยภาพในการบันทึกการแสดงของลูกสาวแล้วนะครับคุณผู้ชม โดย FC แฟนคลับได้เก็บภาพมาให้แฟนๆ ให้ได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือลูกสาวได้เปลี่ยนลุคใหม่ ในการอัปเดตในตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 ชุดสวยมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดแรกก็จะเป็นชุดสีขาว และอีกชุดก็จะเป็นชุดสีแดง และชุดสีขาวน้องต้นข้าวก็จะไว้ผมยาว ชุดสีแดงก็จะไว้ผมสั้น แต่สำหรับเพลงที่ใช้โชว์บนเวที คือสิ่งที่ FC แฟนคลับทุกท่านอยากจะชมมากในตอนนี้ และในวันที่ 5 กันยายน ปี 2568 นี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับทุกๆท่านที่ซื้อบัตรไว้ล่วงหน้าแล้ว ก็จะสามารถรับชมคอนเสิร์ตแบบสตรีมมิ่งออนไลน์ ได้เหมือนการชมการซื้อบัตรดูสดๆ ข้างเวที และรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวและข่าวสารของลูกสาวต้นข้าว ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ